มาค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ Honda Civic นะคะ คันนี้เลยนะคะ แอดมินจะพามาชมนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เมื่อเช้าเลยนะคะ ลูกค้าเป็น Honda Civic สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยนะลูกค้า ก็คือชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยมากนะคะคันนี้ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ตัวด้านหน้าของเขากระจังหน้าก็ยังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟตาคู่หน้านะคะ โคมอาจจะมีรอยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขัดให้ใหม่นะคะ ลูกค้า ไฟตาคู่หน้าก็ส่องสว่างปกตินะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์บวกกับLED นะคะคันนี้ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ พร้อมกับด้านข้างนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะ ออกปกติเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ เป็นแม็ก standard นะคะ ลูกค้าของ Honda เลยนะคะ จากศูนย์เลยนะ นี่แม็กแท้แท่งนะคะ ลูกค้าสเกิร์ตด้านข้างก็สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ดูสภาพได้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะนี่สะอาดสะอ้านมากนะคะ เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้ามีตกแต่งลวดลายด้วยสีเงินเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าสลับกับ ได้สีแดงนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็นี่เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ามีขนาดกว้างพอสมควรนะคะ ในตัวของเบาะก็สามารถนั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยยังอยู่ครบทุกที่นั่งนะคะ ลูกค้า มีตัวแผ่นรอง พื้นให้ด้วยนะคะคันนี้ ในส่วนของด้านหลังนะคะ แต่งรอด้วยนี่เลยนะคะสปอยเลอร์หลังเล็กๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดอยู่ที่ตัวสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ จะเป็นตัวแต่งนะคะ ลูกค้าอาจจะเป็นท่อหลอกนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ถึง 2 จุดเลยทีเดียวนะคะ นี่ 2 จุดนะคะ ตัวของ ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ กว้างมากนะคะ ลูกค้า เอ้า มีของแถมอะไรอ่ะ ถุงเท้าเหรอ <laughs> รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์จริงค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้เอาไปทำความสะอาดนะคะ คันนี้มีถาดรองกันเปื้อนเป็นพลาสติกให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีชุดอะไรให้นะคะ ลูกค้าเป็นชุดแม่แรงนะคะ พร้อมกับล้ออะไหล่นะ กว้างพอสมควรนะคะ กว้างมากเลยแหละ คนสามารถไปนอนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเข็มไมล์กันนะคะ ว่าคันนี้วิ่งไปแล้วกี่กิโลนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2017 นะคะ วิ่งไป 90,000 กิโลถือว่าวิ่งน้อยมากนะคะ ลูกค้าสำหรับรถปี 2017 นะ ในตัวของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยสีดำ3ก้านนะคะ สลับกับสีเงินเล็กน้อยนะคะ ตรงด้านซ้ายและขวานะคะ ปุ่มสามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะเบรกมือเป็นแบบ ระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้า สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ และก็มีโหมด Eco Car ให้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรงเครื่องเล่นนะคะ ลูกค้าเป็นหน้าจอธรรมดานะคะ ไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ AM FM AUX USB และ Bluetooth ได้ตามปกติเลยนะคะคันนี้ส่วนแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้นะคะไหม
ใช่ค่ะ
โอเคใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็คันนี้นะคะ ระบบสตาร์ทเป็นแบบ push start นะคะ ลูกค้าเป็น Engine Start นะ เบาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะปรับธรรมดานะคะ ปรับด้วยมือนะคะ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะถือว่ายังเป็นรุ่นแรก ๆอยู่นะคะของ Civic คันนี้สวยๆเลยนะคะ ในตัวของประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับระดับของประตูทั้ง 4 บานนะคะ ลูกค้าของกระจกนะ แล้วก็ในตัวของปรับกระจกมองข้างนะคะ ซ้ายขวาสามารถกดปรับได้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้าเรายังใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ส่วนเรื่องการรับประกันนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายให้นะคะ เราไม่ทิ้งลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้นะ ใครที่อยากทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะคะ สาขาของเรานะคะมีทั้งหมด 6 สาขานะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสาขาที่สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ในตัวเมืองเนาะแล้วก็ 99 ก็อยู่ในตัวเมืองเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าตรงข้ามกับศูนย์ฟอร์ดนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่สุขเกษมนะคะ ตรงข้ามกับค่ายตชดนะคะ แล้วก็ตัวนอกอำเภอจะมีอยู่ 3 สาขานะคะ ก็จะมีสาขาพังโคน สาขาอากาศ แล้วก็สาขาโคกศรีสุพรรณนะคะ ใครที่สะดวกหรือใกล้สาขาไหนก็เข้าสาขานั้นได้เลยนะคะ ตัวรับประกันหลังการขายเรามีบริการฉุกเฉินหลังการขายตลอด 24 ชั่วโมงให้นานถึง 1 ปีนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาทำสัญญาก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามีพนักงานนะคะ ลงพื้นที่ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ